สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาแล้วเลขหุ่นปั้นแป๊ะโรงสีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีมีบรรดานักลุ้นโชคต่างเดินทางมากราบไหว้หุ่นแป๊ะโรงสีที่ตั้งอยู่บนศาลาการประเรียนเนืองแน่นไปด้วยชาวไทยและชาวจีนรวมถึงบรรดานักลุ้นโชคที่นำสิ่งของมาไหว้บางรายก็นำประทัดมาจุดเพื่อดูเลขหางประทัดเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ลุ้นโชคและมีผู้โชคดีจากการที่มาขอพรขอโชคกันมากมายทางด้านนายเอบุญวานอายุ ห้าสิบสาม ปีหนึ่งในผู้มากราบไหว้ขอโชคจากแปะโรงสีได้เผยว่าได้ยินชื่อเสียงมานานเพราะอยู่จังหวัดใกล้เคียงจึงชวนครอบครัวมาขอโชคและต้องการมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสว่างอารมณ์ด้วยโดยในการมากราบไหว้ขอพรครั้งนี้ได้นำกาแฟดำและผลไม้มาถวายให้ด้วยหลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็ถือโอกาสขอโชคไปด้วยการเขย่าเซียมซีสามครั้งหมายหล่นได้หมายเลขสอง หก เก้าโดยได้ตั้งความหวังในการลุ้นโชคในครั้งนี้ขอให้ได้รับโชคเพื่อนำไปพยุงธุรกิจการค้าที่เงียบเหงามาอย่างยาวนานกว่าเจ็ดเดือนจึงต้องออกมาหาที่พึ่งครั้งนี้หวังได้โชคเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวและธุรกิจการค้าก่อนที่จะลงจากศาลาการประเรียนไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆที่ตั้งอยู่ภายในวัดสำหรับใครที่ชอบเลขสองหกเก้าก็สามารถตามกันได้เลยทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ